สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชมรถเข้าใหม่นะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1.5 Mid นะคะ ตัวนี้ตัวกลาง รถยนต์ปี 2020 ค่ะ มีเข้ามาที่สาขาเทพารักษ์นะคะ สมุทรปราการ มีตอนนี้ที่อยู่นะคะ 5 คัน เดี๋ยวเซลเอ็มให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นหน้ากระจังตัวนี้ปี 2020 เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ 73,000 ค่ะ รถยังไม่ได้เก็บงานส่วนใหญ่เขาจะมีกันชนหน้านะคะ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ คันนี้นะคะ กระจกเดิมโตโยต้าป้ายภาษีนะคะ จะหมดทุกคันนะคะ กันยา 69รถทุกคันยังไม่ได้เก็บงานนะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดค่ะ มาดูภายในตัวนี้กัน จะเป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้นะคะ เราไปดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้นะคะที่เซเอ็มแจ้งอยู่ที่ 73,390 กิโลเมตรนะคะ หน้าจอระบบทัชสกรีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีกล้องหลังไหมนะคะ กล้องหลังชัดๆเลยค่ะ มีระยะเส้นแบ่งนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ มาชมกันก่อนได้ รถจอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการนะคะ ปี 2020 ทุกคันนะคะ ตอนนี้เซลเอ็มสตาร์ทเครื่องอยู่ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง เบาะไม่มีขาดนะคะ ก็จะมีรอยนั่งตามการใช้งานบ้างค่ะ น็อตประตูน็อตเดิมเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูเครื่องกันหน่อย ฝา ดูฝาเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวดูกันก่อน ฝาเดิมนะคะ สวยงาม สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวราคานะคะเซเอ็มว่าน่าจะเป็นประมาณไม่เกินวันศุกร์นี้ค่ะ คาดว่าได้ราคาแน่นอนนะคะ พาชมเลขไมล์น้อยๆกับคันนี้ไปก่อนนะคะ อย่างคันนี้ก็ยางปี 22 นะคะ จะมีเลขไมล์ 73,000 90,000 กว่า 130,000 นะคะ แสนต้นๆละ 130,000 ชมรถกันก่อนได้นะคะ เราไปดูอีกสักคันนะคะ ริ้วรอยก็มีทั่วไปนะคะ ส่วนมากจะเป็นตัวกันชนด้านหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เซเอ็มเก็บงานให้ก่อนนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 132,473 กิโลเมตรค่ะ เบาะเซเอ็มเช็คแล้วนะคะ ทุกคันไม่ขาด รถสวยๆเดิมๆ แต่ก็ยังไม่เก็บงานให้ก็ดู ริ้วรอยกันชัดๆแบบนี้ไปเลยนะคะ มาชมรถกันก่อนได้นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการค่ะ สำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับให้กับลูกค้าส่วน แล้วก็หากลูกค้าสนใจซื้อเงินสดได้เลยนะคะ ราคาเงินสดนะคะ ไม่บวกแวตเพิ่มแล้วราคานั้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวได้ราคาแล้วเซลเอ็มแจ้งใต้โพสต์นะคะ อีกครั้งหนึ่ง คาดว่าน่าจะไม่เกินวันพฤหัสศุกร์นี้ค่ะ ช่วงนี้ สิ้นเดือนนะคะ วันนี้วันที่ 30 กันยายน ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ประมาณ1ไม่เกินวันที่ 5 นะคะ 5 ตุลาคมจะมีเข้ามาจะเป็นรถกระบะ เยอะนะคะ กระบะแคป โอเคค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ